ร้าน เอ็ม ซี มอไซค์นะครับรอบนี้มีรถเข้ามาใหม่อัปเดตกันนะครับถึง หก คันเลยนะครับผมปกติที่ร้านผมนะจะขายแต่รถมอเตอร์ไซค์มือสองใช่ไหมรอบนี้มีรถใหม่ป้ายแดงหลงเข้ามาด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับผมนี่กับเจ้า Honda Giorno หนึ่งสองห้า Plus นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะ รถเนี่ยเป็นรถใหม่นะครับต้องบอกว่าเป็นรถใหม่ที่ยังไม่ผ่านการจดทะเบียนหรือว่ายังไม่ผ่านการใช้งานมานั่นเองนะครับเลขไมล์ก็จะวิ่งมาอยู่แค่ศูนย์กิโลนะใครที่ซื้อคันนี้ไปนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็รอรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับผมบอกก่อนว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับผมต่อมาเรามาดูรถมือสองของที่ร้านกันบ้างในรอบนี้ก็จะได้เจ้า จี พี เอ็กซ์ นะครับผมเป็นตัวคีเลตนะครับผมโดนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมรุ่นนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาอยู่แค่ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็ได้มาสีขาวแบบขาวจั๊วเลยนะเห็นไหมสีค่อนข้างที่จะใหม่นะครับอ่านี่ก็จะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไงราคาประหยัดนั่นเองนะครับรูปทรงก็จะคล้ายๆกับพวกประมาณ pcx นะครับผมแล้วก็รุ่นที่ตอนนี้นะครับในตลาดนะครับมีความต้องการสูงนะครับแล้วก็หายากๆนะครับอย่างเช่น เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะได้เป็นตัวสีดำด้านนะครับล้อแม็กสีทองสภาพตัวรถเดิมๆนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายคลิปรีวิวแบบละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับอ่ะต่อมานะครับรอบนี้รถมือสองที่วิ่งน้อยที่สุดนะครับในล็อตนี้ก็คือเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นั่นเองนะครับคันนี้ผมจำปีได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์วิ่งมาอยู่แค่สองร้อยกิโลนะครับได้มาพร้อมกับสีเทาแลมโบนะครับ รถคือเจ้าของเนี่ยซื้อมานะครับไม่ค่อยมีเวลาใช้ไม่ค่อยมีเวลาได้ขี่นะครับก็เลยขายนะครับเลขไมล์ก็เลยวิ่งน้อยแค่หลักร้อยกิโลนะครับเป็นรุ่นที่แบบเขาเรียกว่าน่าสนใจนะขี่ออกต่างจังหวัดก็ได้ขี่ในเมืองก็ได้เพราะว่ารูปทรงเขาแบบปราดเปรียวนั่นเองต่อมาถ้าเกิดหากใครแบบอยากจะได้รถที่แบบขี่นุ่มๆสบายๆนะครับก็จะแนะนำเป็นเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid ตลอดเลยนะสำหรับความชอบส่วนตัวของผมนะครับผมเพราะว่าหน้าตาดีไซน์เขาเนี่ยก็จะดูแบบเขาเรียกว่าไงพรีเมียมนะครับหรูหรานะครับผมส่วนเลขไมล์เนี่ยคันนี้วิ่งมาแค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นเองอุปกรณ์อะไรต่างๆก็คือมีมาให้ครบทั้งหมดเลยแล้วก็ ถ้าเกิดหากใครนะครับงบประมาณแบบว่าไม่ถึงระดับไฮบริดนะครับผมนี่อาจจะแบบลดลงมานะครับก็จะเป็นเจ้า Grand Filano คันนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของการเติมน้ำมันนะครับที่เป็นด้านหน้าเหมือนกับคันนี้นะครับ U-Box ใหญ่เหมือนกันนะครับอ่าแต่อาจจะได้เป็นรถที่ปีเก่าหน่อยนะครับแต่ใช้งานได้ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับผมรอบนี้นะครับเรามีรถเข้ามาหกคันแบบนี้นะครับเพราะว่าเรารับซื้อรถให้ราคาดีนะแล้วก็มีลูกค้านะครับติดต่อเข้ามาขายทุกวันเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองกับผมนะสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับร้านผมจะตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถจองรถหรือว่าอยากจะขายรถนะครับก็คือสามารถติดต่อมาได้ทั้งหมดเลยไงวันนี้นะครับก็ฝากรถทั้งหกคันนี้เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวแบบละเอียดให้ก็รอรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ